อัลฟาไทรออน ยังไม่ตายอีกเหรอดูสภาพสิ ดูแล้ว หมดสภาพ
ไอ้ทรยศ เจ้ามันคือความเสื่อมทราม ไพรมัสจะไม่มีวันที่จะ
อ่าฮะพอเหอะหุบปากข้าก็แค่คว้าโอกาสที่จะลิขิตอนาคตชีวิตตัวเอง เพื่อจะได้ไม่ต้องรับใช้เจ้ากับสภาผู้เฒ่าโง่ๆนั่น
เจ้าแพ้แล้วเซนติเนลไม่มีทางที่เจ้าได้
โอ้เพิ่งจะบอกไปแมปแมปว่าเบื่อฟังแล้วได้ยินใช่ไหม ก็เป็นซะอย่างนี้ไม่อยากจะเชื่อบ้าน้ำลายทุกตัวไม่ให้เกียรติกันเลย
ทั้งหมดนั่นมันไม่จริงเลย
โอ้รับรองมันจะเป็นจริงแน่ตอนที่ข้าประหารพวกเจ้าต่อหน้าทั้งไทยก่อน เพราะข้างล่างนี่ ความจริงคือสิ่งที่ข้าเป็นผู้กำหนด ท่านแน่เห็นนะคิดจะทำอะไรอะ ข้าจะไม่ขอคุก